สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวตำบลแม่หละทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการเสียงตามสาย ประจำวันพุธที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์ข้อมูลข่าวสารทางราชการ สำนักปลัด งานประชาสัมพันธ์องค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ที่จะนำเรื่องราวและสาระน่ารู้มาฝากทุกท่านนะครับ อยู่กับกระผมนายวิกันทกาศตำแหน่งนักประชาสัมพันธ์ ผู้ดำเนินรายการครับ
และดิฉัน นางสาวพิญญพัฒน์จองคำ ตำแหน่งคนงาน ผู้ดำเนินรายการร่วมในวันนี้ค่ะ
เข้าสู่ช่วงแรกของวันนี้นะครับ กับช่วงข่าวกิจกรรมขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ที่จะทำให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวตำบลแม่หละได้รับทราบข้อมูลข่าวสาร การทำกิจกรรมต่างๆ ขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละในช่วงนี้ครับ ข่าวกิจกรรมแรกนะครับ เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ พร้อมด้วยพนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ได้เข้าร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชินีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่ม พิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล ณ อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนชุมชนบ้านแม่ต้านราษฎรบำรุงครับ เมื่อวันอังคารที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกานะครับ งานกิจการสภาองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ จัดการประชุมสภาสมัยสามัญสมัยที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่สอง ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละโดยมีระเบียบวาระการประชุมที่สำคัญประกอบด้วย การพิจารณาร่างข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การพิจารณาให้ความเห็นชอบการรับมอบสินทรัพย์ โครงสร้างพื้นฐานและอุปกรณ์ และการพิจารณาให้ความเห็นชอบการเข้าทำประโยชน์ในพื้นที่ป่าไม้ ทั้งนี้ได้มีคณะผู้บริหารสมาชิกสภา หัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุมดังกล่าวครับ เมื่อวันอังคารที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ได้มอบหมายให้งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสำนักปลัดกองช่าง และพนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ให้ความช่วยเหลือดินโคลนถล่มปิดทางถนนระหว่างถนนหมู่ที่ห้าและถนนหมู่ที่หกตำบลแม่หละ อำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก โดยการใช้รถไถไถดินเพื่อเปิดทางสัญจรให้พี่น้องประชาชนได้ใช้งานได้อย่างปกติครับ
ค่ะ ยังอยู่กับข่าวกิจกรรมขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละนะคะ ในวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กองสาธารณสุข ร่วมกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านกามาพาโด ออกควบคุมโรคไข้เลือดออกพื้นที่หมู่ที่ ห้า บ้านตีนดอย และร่วมกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านแม่ออกผาโร ออกควบคุมโรคไข้เลือดออกพื้นที่หมู่ที่ เก้า บ้านแม่ออกหู ตำบลแม่หละ อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตากค่ะ และในวันพุธที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ได้จัดประชุมประจำเดือนสิงหาคม พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร รองปลัด หัวหน้าสำนักปลัด หัวหน้าส่วนราชการ และพนักงานทุกท่าน ร่วมประชุมปรึกษาหารือข้อราชการต่างๆ ผลการดำเนินงานของแต่ละกองที่ผ่านมาค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงสาระน่ารู้นะคะ สาระน่ารู้แรกวันนี้ ปรับเปลี่ยนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้ว เริ่มมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก การปรับเงื่อนไขเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุครั้งนี้ จะทำให้หลังจากนี้ ผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไป จะไม่ได้รับเงินส่วนนี้ทุกคนแล้ว เพราะมีเกณฑ์การพิจารณาเรื่องรายได้ ทั้งนี้ ในบทเฉพาะกาลของระเบียบใหม่ระบุว่า บรรดาผู้สูงอายุที่ได้ขึ้นทะเบียนและรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอยู่ก่อนวันที่ระเบียบบังคับใช้ ยังมีสิทธิ์ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่อไป หลักเกณฑ์ใหม่ในการรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ หนึ่ง มีสัญชาติไทย สอง มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สาม มีอายุ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ซึ่งได้ยืนยันสิทธิขอรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สี่ เป็นผู้ที่ไม่มีรายได้หรือมีรายได้ไม่เพียงพอแก่การยังชีพ ตามที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติตามกฎหมายว่าด้วยผู้สูงอายุกำหนด
สาระน่ารู้เรื่องถัดไปนะครับ มหัศจรรย์นมแม่ยิ่งให้ยิ่งได้ประโยชน์สำหรับแม่นะครับ ประหยัดเงิน สร้างความผูกพันกับลูก ลดโอกาสเกิดมะเร็งเต้านมและมะเร็งรังไข่ มดลูกเข้าอู่เร็วนะครับสำหรับลูกนะครับ ประโยชน์ที่ลูกจะได้รับ ช่วยการเจริญเติบโตของสมอง สร้างภูมิคุ้มกันป้องกันโรคภูมิแพ้ และลดอาการท้องผูกนะครับ องค์การอนามัยโลก ดับเบิลยู เอช โอ แนะนำว่าลูกควรได้กินนมแม่อย่างเดียวตั้งแต่แรกเกิดจนถึง หก เดือน และควรกินต่อเนื่องไปจนถึงอายุ สอง ปี หรือนานกว่านั้น คู่กับอาหารตามวัย เนื่องจากนมแม่เป็นอาหารที่ดีที่สุดสำหรับลูกครับ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกองอนามัยมารดาและทารกกรมอนามัยครับ
รัฐบาลเชิญชวนเกษตรกร ขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรด้วยตนเอง ผ่านระบบออนไลน์ อี-ฟอร์ม โดยทำการลงทะเบียนและกรอกข้อมูลที่สำคัญต่างๆ จากนั้นรอการตรวจสอบข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ประมาณ ห้า วันทำการ จึงจะสามารถดำเนินการขึ้นทะเบียนและปรับปรุงเกษตรกรได้ รวมถึงสามารถปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรผ่านแอปพลิเคชัน FarmBook ได้ทั้งระบบ ไอ โอ เอส และ Android ค่ะ
ก็จบลงไปแล้วนะครับกับช่วงสาระน่ารู้ในวันนี้ ช่วงต่อไปเป็นข่าวพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ เชิญรับฟังได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือประจำวันพุธที่ สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันค่ะ เรามาดูรายงานสภาพอากาศที่ผ่านมาก่อนนะคะ เมื่อวานนี้ค่ะภาคเหนือของเราค่ะก็มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางกับมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ โดยที่รายงานฝนสูงสุดค่ะ วัดได้ ห้าสิบแปดจุดหนึ่ง มิลลิเมตรที่สถานีเกษตรหลวงอ่างขาง อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ และสำหรับอุณหภูมิสูงสุดของภาคเหนือเมื่อวานนี้ค่ะก็วัดได้อยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดหนึ่ง องศาเซลเซียสค่ะ ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ เรามาดูรายงานสภาพอากาศทั่วไปของวันนี้กันค่ะ โดยที่ทั่วไปของวันนี้ค่ะ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงที่พัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันของประเทศไทยและบริเวณอ่าวไทยค่ะ เริ่มมีกำลังอ่อนลงค่ะ ในขณะที่ร่องมรสุมที่มีกำลังอ่อนนะคะ ก็พาดผ่านตอนบนของภาคเหนือและประเทศลาวตอนบนด้วยค่ะ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนและอ่าวตังเกียค่ะลักษณะเช่นนี้ค่ะ ก็ยังทำให้ภาคเหนือของเรามีฝนตกหนักในบางแห่งค่ะ ขอให้ประชาชนนะคะ ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสมค่ะ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก หรือเวลาที่สัญจรไปตามถนนก็อาจจะทำให้เกิดถนนลื่นได้นะคะ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลและบริเวณพื้นที่ลุ่มด้วยค่ะ เรามาดูคาดหมายลักษณะอากาศอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้ากันค่ะ โดยที่ภาคเหนือตอนบนค่ะก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักในบางแห่งค่ะ โดยทั่วไปส่วนมากจะเป็นบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ และน่านค่ะ โดยที่อุณหภูมิต่ำสุดค่ะ คาดการณ์อยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมยังคงเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ และภาคเหนือตอนล่างค่ะก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ซึ่งน้อยกว่าภาคเหนือตอนบนนะคะ และมีฝนตกหนักในบางแห่งค่ะ ส่วนมากจะเป็นบริเวณจังหวัดตากค่ะ โดยที่อุณหภูมิต่ำสุดค่ะ คาดการณ์อยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ ลมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ และสุดท้ายนี้ค่ะ ภาคเหนือของเราก็ยังคงมีฝนตกหนักในบางแห่งค่ะ จึงขอให้ประชาชนค่ะระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสมไว้ด้วยนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขาค่ะ ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มไว้ด้วยนะคะ และติดตามข่าวสารเกี่ยวกับสภาพอากาศกับศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ หรือทางเว็บไซต์และ Facebook ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือที่ขึ้นไว้ตามหน้าจอนี้เลยนะคะและสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน
สามารถติดตามข่าวสารต่างๆ ขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แม่หละ ดอท จีโอ ดอท ทีเอช หรือทางเพจ Facebook อบต.แม่หละ และสามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า เจ็ด เก้า
สำหรับวันนี้การประชาสัมพันธ์เสียงตามสาย ศูนย์ข้อมูลข่าวสารทางราชการ ขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ มาพบกันใหม่ได้อีกครั้งกับศูนย์ข้อมูลข่าวสารทางราชการ ที่จะนำเรื่องราวและสาระน่ารู้ให้ชาวตำบลแม่หละได้รับข้อมูลข่าวสาร ด้วยความปรารถนาดีจากผู้บริหารนำทีมโดยนายพิสิทธิ์ วราเจริญพร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ
สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับฟังนะคะ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่ารายการเสียงตามสายขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ จะเป็นประโยชน์ต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวตำบลแม่หละนะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ